ให้กับญาติโยมท่านละหนึ่งแผ่นเท่านั้นท่านละหนึ่งแผ่นเท่านั้นจะมอบให้กับญาติโยมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ประการ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาที่ปราสาทนครหลวงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ใด ญาติโยมที่จะรับผ้ายันในวันพระพิฆเนศเจริญพระที่ผ่านมา ก็เชื้อเชิญเจริญพร
ก็อยากจะทำความรู้จักกับปราสาทนครหลวงให้ท่าน
รับได้จุดนี้จุดเดียวเท่านั้น นะโยมนะรับได้จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นญาติโยม
สมาชิกและเฟซบุ๊กทั้งหมดนั้นก็ได้ชมนะครับว่า ปราสาทนครหลวงเนี่ยสร้างตั้งแต่ในสมัยพระเจ้าปราสาททองกรุงศรีอยุธยาช่วงอยุธยาตอนกลางนะครับ
ร่วมทำบุญร่วมบุญท่านบอกว่า ในพระ ท่านเลยเอาผู้แทนของพระเดชพระคุณ
พระเจ้าปราสาททองนี่ก็เป็นลูกพระเอกาทศรสนะครับ
ท่านของบอกว่า มีหน้าที่รับญาติโยม และทำบุญ
ก่อนที่จะขึ้นเป็น
ขอให้กับญาติโยมได้รับทราบว่าที่ญาติโยมเดินทางมาถึงที่องค์พระโยม
กษัตริย์ มีพระนามว่าสมเด็จเจ้าพระยามหากลาโหม
ร่วมบุญในพระความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
สุริยวงศ์นะครับ
ช่วยเหลือ
เป็น
บุคคลผู้พิการ
ลูกของเจ้าจอมองค์หนึ่งนะครับ
นะก็จะมอบ เนี่ย
ของพระ
ที่ซองปูนละ 100 บาทก็รับหนึ่งซองนะ
เอกาทศรส สิ่งที่เป็นโบราณสถานที่
เนาะท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมบุญกฐินสามัคคีของทางวัดนครหลวงนี้
สมัยพระเจ้าปราสาททองได้สร้างไว้ที่เป็น ที่ระลึกนะครับก็คือ วัดชัยวัฒนารามนะครับซึ่งเป็นการ
โดยเราก็จะบุญ
สร้าง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พระราชมารดานะครับแล้วก็ปราสาทนครหลวงแห่งนี้
ที่2 พฤศจิกายน
เป็นการสร้างหลังจากที่ไป
นะก็สาธุชนที่มีความประสงค์จะร่วมบุญ
รวบรวมนะครับความปึกแผ่นทางการปกครองในดินแดนเขมรนะครับ
กองกฐินกองบุญละ 100 บาทหรือรับซองได้จุดนี้จุดเดียว
มาแล้วก็ท่านก็ให้ในช่างจำลองส่วนหนึ่งของปราสาทนครวัด
ใครที่ร่วมบุญกองบุญละ 100 บาทก็จะเหลือพระพิฆเนศอีกประมาณ9 องค์
นะครับซึ่ง เป็นปราสาทที่เกิดในสมัย
นะประทับอยู่ นะ
เจ้าชายวรมันที่7นะครับ
นครหลวง
ประมาณค.ศ.
อยู่ตรงนี้ให้โยมได้รับตรงนี้ได้เลย
1746 นะครับ ปราสาท
ให้ประกาศถึงท่านใดที่จะร่วมบุญในพระการ
นครวัดซึ่งสร้างในสมัย พระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2นะครับก็มีปราสาทนครธมต่อเนื่องกันมาจากปราสาทนครวัดนะครับ
นะบูรณะปฏิสังขรณ์ต่อตอนนี้นะ ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร นะเรียนเชิญเจริญพรได้
ปราสาทแห่งนี้ เราจะไม่เห็นการสร้างด้วยหินนะครับจะเป็นการสร้าง
สำหรับท่านใดที่จะรับผ้ายันนะโยมนะ
ด้วยอิฐ
ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรรับได้จุดนี้จะมีผ้ายันองค์พระพิฆเนศวร
มอญทั้งหมดนะครับ ปราสาท นครหลวง มีการบูรณะ
กับพระบัลลังก์กะโหลกมหาเศรษฐีมายาทั้งจำลองมา
ในสมัย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับมอบให้กับญาติโยมและส่งเสริมประชา
แล้วมีการ บูรณะ ต่อเนื่องในสมัยเจ้าคุณปอบ้าง มาบูรณะครั้งใหญ่ในสมัย
ร่วมบุญ ไม้ มา
สมเด็จพระเทพรัตนสุดานะครับในช่วงปี
เจริญ นะ ก็สิ่งมงคล
2532 ถึง
สร้างความ
2535 นะครับ
สวยนะโยมนะ
ปัจจุบันนี้
ห้ามนำขึ้นไปบนปราสาทเพราะฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัทที่มีความประสงค์กราบไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศสมความเชิญเจริญพรนะ
ทางปราสาทนครหลวงนี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลของ กรมศิลปากรที่ 3นะครับ ศิลปากรที่ 3 ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวสักครู่จะพาท่านไปชม
ซองละ 1 เท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน
ภายในปราสาทนครหลวงนะครับว่า ปราสาทนครหลวงมีความสำคัญต่อการเดินทางไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรีนะครับ
ที่มีความประสงค์มีจิตเลื่อมใส มีใจศรัทธา มีความปรารถนาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร
ในสมัยพระเจ้าทรงธรรมนี่
ขอเรียนเชิญชวนศรัทธาท่านญาติโยมพุทธบริษัทท่านนาราธิบดีทุกคนทุกท่านเลยนะ
พระพุทธบาทสระบุรีนี่ก็ได้ค้นพบโดย พรานบุญนะครับ
อีกประการหนึ่งแล้วท่านใดที่จะเปิดฝาพระเนตรครับเชิญตรงนี้ใครที่จะเปิดกระเป๋าเปิดกระเปิด
แล้วก็ มีการ เดิน ทางไป นมัสการพระพุทธบาทสระบุรี ทุ่งของ
รถ นะก็เปิดได้เลยก็จะรับพยานทางญาติโยม
พระบาทสระบุรีนะครับที่เรียกว่าทุ่งธารเกษมเนี่ย เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์มากเลยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยพวกขุนนาง
ความศรัทธาไว้ก็ยากนะญาติโยมแต่ญาติโยมต้องใช้สติใช้สติ
พวกกษัตริย์สุลต่านต่างๆนะครับ
ญาติโยม
ก็จะเสด็จ
เรา
พระราชดำเนินไป
ต่อกองบุญต่อเราต่อกอง
พระพุทธบาทสระบุรีนะครับ เพื่อจะไปล่าสัตว์ในย่านนั้นนะครับ ผมจะพาท่านเดินเข้าไปข้างในเลยครับ ปิดแล้ว